เดี๋ยวเข้าไปคุยเอง
ลองไปคุยดู
สวยมากเลย
ให้ไปหาพานทองก็ไม่ไป
สวยจริงๆนะมึงไม่เชื่อมึงไปดูสิ
ฮะ อุ้ย ขอโทษนะครับคุณ
ค่ะ
คุณผู้หญิงได้วิ่งตามผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ เราหยอกกันเฉยๆค่ะ
ก็บอกว่าหยอกเล่นกันเฉยๆ
ใช่
หยอกอะไรจะปั้มจริงอ่ะ
ใครจะไปปั้มมึงคะไอ้ควายดอง
ปากดีนี่อีลกแพะ
อ้าว เอาไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวคุยกับคุณก่อน
แล้ว ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงมีธุระ ก็ รบกวนหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับคุณขอโทษนะครับ
เขาจับตรงนี้ล่ะ เห็นไหมเขาจับตรงนี้ ถ้าน้องหันไปคุยกับเขาเลยเขาวิ่งหนีน้องจริงๆและแน่แท้เอาอย่างนี้ น้องจ๋า แอบดูเขา ใต้นี้ดีไหมทุกคน โอเคนะทุกคนต้องเงียบนะ ดูก่อนว่าคันไหมถ้าไม่คันแสดงว่าเป็นเนื้อคู่เดี๋ยวแต่งงานเลย
คุณ หันหน้ามาคุยกันสิครับ
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะ โอ๊ย
อะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบซะแตกไปแล้ว
นี่ นี่คือ ไม่อยากคุยด้วยหรอกไอ้ลกหมา
มาด่ากูอีก
ไป
ไม่หันหน้ามาสักที
โอ้โห เป็นไงบ้าง มึงนานไปแล้ว
มันหลับปะวะ
หนูมีผู้ชายแล้วหนูมีแฟนแล้วล่ะเพราะว่าหนูอะไปแอบดูเขาแล้วผู้ชายคนนี้ไม่คันด้วยนะแม่ หนูพูดจริงเขาหล่อมากเลยล่ะ ขา
กลายเป็นนี้เหรอ
จะหันหน้ามาคุยกันได้หรือยังครับ
โอ๊ย โอ๊ย
หลุดเลย
เจ็บเจ็บมากเลยอันเมื่อกี้อะ
มันหลุดได้ด้วยเหรอครับ
อย่า อย่าไปยุ่งกับมัน เอาอย่างนี้ถ้าเราหันหน้าไปเธอต้องสัญญาว่าเธอจะไม่วิ่งหนีเรา อ๋อเจ็บ
ไม่นะมันจะวิ่งหนีทำไมล่ะ คุณหันหน้า
เขอ อ้าอย่าไปยุ่งกับมัน
เลี้ยงไว้เหรอครับ
ไม่ได้เลี้ยงมันแพ้
เห็บ เห็บเกาะ
ไม่ต้องพูดมากหุบปาก
โอ้ย
เรา เราจะนับเราหันไปแล้วเธอห้ามวิ่งหนีเรานะ โอเคนะ
เอ่อคุณครับหันหน้ามาเถอะ
ครับได้ วัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ทู ไป เอาแล้วนะ
ฮะ อ่ะ คุณไม่หันหน้ามาเลย
พี่
เอ้านับตรงไหนเนี่ยเฮ้ย
มาต้องตรงนี้นั่งตรงนี้
คุณไม่ต้องโอ๊ย ช่วยด้วย
อ้าว